อ้าว หยุดหยุดหยุด
ไป creeper ก่อน
เธอฉันตายต้นมัด เออ
พี่ระวังยิงไปแล้ว อู้เดินอีกนิดนึงตายนะน่ะ
โอ้
เฮ้ยอย่าเข้านะ โอเคโหแรงนั้นน่ะโหแรงนั้นน่ะ
อือ
แรงนั้นน่ะ
อีกทีเดียวอ้าว
ได้แล้วนะไอ้นั่นน่ะบาง
เออ
เออ โหต่อยธรรมดาต่อยต่อย
สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ้า อีดอกตัวผู้ชายเล่นยากจังวะ เบื่อ อยากเกิดเป็นผู้ชายจะได้เล่นตัวพวกนี้เป็น แจ๊บแมว สวัสดีค่ะอยู่กับ support สาวผมยาวป่าบานนะคะตอนนี้เล่นเอ่อ Slender Man อ่าใครเคยดูหนังมั้งน่ากลัวมากมันเป็นตัวห่าอะไรก็ไม่รู้อะก็คือกินเด็ก ตอนนี้เล่นกินเด็กมีความสามารถที่เพิ่มเข้ามาก็คือนี่ skill สาม เอามันไม่เขียนบอกอะ มันเจาะเกาะได้ตอนเนี้ยโดยที่ไม่ต้องเอาของเจาะเกาะมาเจาะเกาะได้ มีความสามารถในการลอบสังหารเพราะว่ามีหายตัวแล้วก็วิ่งไวแล้วก็ stun ได้ด้วยจะรอดไหมคำถามคือกูเล่นเป็นหรือเปล่าตัวนี้ ฉันต้องอัพสามนำไหมอะเพราะว่าสาม ขออัพอะไรนำก่อน อยากลองอะลองได้ไหม ลองเฉยๆไม่เอาไม่เอา เฮ้ย นี่ ได้อยู่นะ ได้ไหม
ร่างหายตัวหนึ่งปะ
ร่างหายตัวหนึ่งเพราะมีปากค่ะ
อ๋อ
ถ้าถ้าฉันแอบไปกลางนี่จะได้คิวไหม
ได้
อุ้ยแรงมาก
รอรอรอเก็บอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวเล่นให้มันตั้งกรงก่อนแล้วก็เก็บเลยเพราะว่าน่าจะคิวไม่ได้ ถ้ามันกงอ่ะ
เอ้ย อีต้นไม้อยู่แถวนี้ ไปไหนแล้ว เอาได้ไหมคะมาแล้วค่ะ
เอาให้ตายเลยนะ ผมไม่ได้แล้วออกมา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 
โอ้
ถึกเกิน
ถึกจังอะ แต่ไอ้นั่นก็เสียวาร์ปมาแล้วเฮ้ยโดนเหรอ
อะไรอ่ะ เออไอ้นี่อะไรอ่ะ ตาย เฮ้ยเอาให้ตายเอาให้ตาย
ไม่มี skill หนึ่ง
เฮ้ยโอ้โหทุเรศว่ะติดกรง
ไปแล้ว อึสอิสอิสอิส
โอ้เมื่อกี้เหี้ยจัดเลยอ่ะ
หากันใหญ่เลยกูไปละเอาค้างอะ <laughs> กูก็ตายหนีเลยจบ ไปกะหรี่เถื่อน ฉันซื้อยามานามาให้
อืม
อุ้ยมันมีมันมีว้าย
อ้าวอีสนิท อืม
เออเอาทำไมมันไม่ชนวะ
ไว้ระวังพี่มันอันหมด
ระวังมันอติ
เยี่ยมดาร์กแมป
นี่แน่ เฮ้ยมานากูน้อยจังกูออกรีมานาได้ไหม
วิ่งตามตีเลยทีน่ะเหลือแค่นั้นเอง
ไม่มีมานาดิ
ถอยถอย ได้ได้
ตัดแต่กูออกรีมานาของจริงเดี๋ยวเหอะ ถ้ามีมานามันน่าจะตายจับชนอีกทีนึงก็ตายแล้วนะ เพราะมันมันมันมีโล่แล้วฉันตีได้ไง
เอา
สู้ไม่ได้วะแม่งทำไมตีใครไม่เข้าเลยวะฟาโลก็ไม่ไหวเมดเบนก็ไม่ไหวแม่งถึกกันหมดทุกคน
บอกให้เดินมาทำไมไม่เดินมาวะเพื่อนไอ้เหี้ยกูเห็นมันเดินมาแอบอยู่
บอกให้เดินมาทำไมไม่เดินมาวะเพื่อนไอ้เหี้ยกูเห็นมันเดินมาแอบอยู่
เออ โอ้ยมันรุนเฮดหรอ
โคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์
อืม
บอม เอ้า
เออ
มันมาจากไหนไอ้นั่นอะตัวแทน
เอาเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าว่าว่ามีไอ้ไอ้นั่นมาอยู่ด้วยอ่ะ
เออมันมาตอนไหนอะ
<chuckles>
วิ่ง ไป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  อุ้ยตีไม่เข้าเลยเธอเห็นไหม
มันไม่มีอันติแล้วฟาโลก็ไม่มีแล้ว
มาดิ
มันไม่มีอันติกันเลยอะพวกมันอะ
ตัว
เอาตัวหลังเอาเอาตัวมา
อืม
ต่อดิหนีไปไหนอ่ะ ผมก็ยิงให้อยู่เนี่ย
มานาไม่มี
โอ้จบเหี้ยผีมันไม่มา
ถอยก่อน
ผีมันยืนฟาร์มอยู่ไอ้สัตว์
เออถอยได้ไหมมานาหมด
เล่นได้ปะ
ไม่ได้มานาไม่มีขวดหมดด้วย เออนั่นได้แล้วนะ
เออ
อะไรวะวับมาปุ๊บมานาหมดเลยอุบาทใช่ไหม
รอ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 
กั้นกำแพงได้ไหม
อืม
มันมัน warp fail อ่ะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ไหนวะ แถวแถวเนี้ย
โดดไปไม่ถึง เข้าไปไม่ได้อ่ะได้ไหม เออ
ถึงแล้ว
โดนดิโดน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 
เอ้ย โอ้ยโดนใบ
โอ้ยโดนใบ
ไอเชียเอ้ยโดนใบ ระยำจริงๆเลย ฉันก็ว่าทำไมกด skill หนึ่งไม่ได้กดรัวๆเลยเมื่อกี้กดลากลากลาก
<chuckles>
หอย
ลากใหญ่เลยเว้ยแต่ฝั่งเรานำนะสิบแต่ยี่สิบพี่ระวังยิงไปแล้ว
ตัวกูลากใหญ่
อู้เดินอีกนิดนึงตายนะน่ะ
โอ้ โอ้กำลังออกของเลยขอบคุณนะเธอ
โอ้ เสียวพี่
<laughs> เสียวปิเปริปิฉันอุตส่าห์แบบเออทีมไม่มีทันเดอร์กูชิลละ
รีบปี
เธอบอกไปเลยแล้วเธออยู่ไหนอะ
ที่อยู่บนหลังเธอน่ะ
เอ้า เออฉันก็เล็งตัวเธออยู่
จะเป็นเอ็มพาร์ดนะเธอ
เออฉันขอโทษได้ไหมล่ะ
จะคือเอ็มพาร์ด แหกบ้านทรายทองขอออกมาสู้ เธอฉันจะล่วงแล้วฉันจะล่วงแล้ว
เอาแล้วก็หนีสิ
ฉันจะล่วงแล้ว
นี่อ้าวแล้วมันไปนู่นนะ
สิบวิมีวาร์ปกลาง ไม่มีวาร์ป
มันหายตัวโย อ้าว หยุดหยุดหยุด
เอาคีปเปอร์ก่อน
เธอฉันตายต้นมัด เออ
อืมกูวาร์ปแม่งเลยไอ้เหี้ย
อีดอกตัวผู้ชายเล่นยากจังวะ เบื่อ อยากเกิดเป็นผู้ชายจะได้เล่นตัวพวกนี้เป็น เธอไปช่วยบนกันไหมเราน่ะ เธอสิงฉันอีกแล้วสิงทำไม
เออให้วิ่งมาไปเถอะนะเร็ว
อุ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้ว อึด
ๆเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
อือโอ้โหเชี่ยเยอะจังอะ นี่แน่ นี่แน่ว้าย ถอยก่อนนะฉันถอยก่อน เอ้า กูงงมากอินนั่นเข้ามาโดนหินระเบิดตาย
นี่ไง เจอแล้วอืม
อุ้ย เธอเป็ดจะเอ้ามันยังไม่ตายฉันคิดว่ามันเอาตัวจริงมาตาย
ใช่มันไม่ตายแล้วมันก็ยังไม่มาไงฉันก็เลยอืมอยู่ตรงนี้นี่แหละมีแค่มุมเดียว
ตายแล้วฉัน โอ๊ยสติหลุดไปหมด
โอเคฉันขาดอีกสองพันฉันจะได้ไอ้นั่นละ
เออเธอออกโคเด็กก่อนเลยมาลาฉันเร็วจะได้มีตังค์
มันจะโคเด็ก ฉันออกแค่คาถาฟ้าแล้วที่เหลือฉันจะออกพวก
ว้า
บี เคบี
ยอ๋อ
พวกอะไรแล้วนะ ฉันจะเล่นสายตีเอ้ยแล้วเราหนีทำไมเออ
อืม เฮ้ยมันไปนู่นแล้ว โอ้โหกูโดนใบอีก
โอ้โหสโลว์ เฮ้ยอย่าเข้านะ โอเคโหแรงนั้นน่ะโหแรงนั้นน่ะ
อือ
แรงนั้นน่ะ
อีกทีเดียวอ้าว
ได้นะไอ้นั่นน่ะบาง
เออ
เออ โหต่อยธรรมดาต่อยต่อย
สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ้า อุ้ยอีนั่นมันหายตัวเนาะไม่เอาไม่เล่นกลับดีกว่า ไหนขอแค่ฉันมีมานาเล่นเถอะ มานาไม่มีเลยอ่ะตอนเนี้ย โอ๊ย
อ้าว
ศูนย์สิบห้าไอ้นั่นน่ะ
ใครใครตายสิบห้าตัวเวอร์เกิน
ไอ้นั่นไงอะไรอะไอ้ตัวนั้นน่ะ
จบไวมากกูยังไม่ทันทำอะไรเลย
ขอพิมพ์หน่อยดิหมั่นไส้ว่ะไอ้เหี้ยพิมพ์แม่งเลย
เชี่ยวอชิปศูนย์สิบห้าจริง
พอชิปศูนย์ห้า
ไปรู้